ตอนนี้แมงมุมอันตรายนะครับ
ตัวใหญ่มากเลยใช่ไหม
ระวังด้วยนะครับเจ้าของกล้อง หน้ามันยังมีชีวิตอยู่นี่นา
ใช่ มันยังไม่ตายหรอก
มันมีชีวิตอยู่ จ้า จ้า
เนี่ยป้าเนี่ยได้ดู มัน นี่มันโอ้มันขยับทีนี่แรงมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไข่
น่าตื่นเต้นจัง โอ้โห ทำไมแมงมุมตัวใหญ่จัง ทุกคนครับระวังด้วยนะอันนี้แมงวัน
แมงมุมไม่ใช่แมงวัน
แมงมุมอันตรายนะครับ
ไหนชี้ดูดิ กล้าไปใกล้ไหม
บ้า นี่ต้นนี้สวยมาก
สวยเลยล่ะ
ยายเดี๋ยวยกขาไปแล้ว
ไล่มันข้ามกำแพงไปเลย
มันอยู่ข้างท่อครับ ระวังมันพ่นยาใส่กล้องของป้าด้วยนะ วันนี้เดี๋ยวไม่เป็นคลิปเหมือนตอน
ไปแล้ววิ่งหนีไปแล้ววิ่งหนีไปแล้ว
ทุกคนอันนี้คือ ตอนเพิ่งไปทะเลมา
เฮ้ยขโมยไม่ได้อะไรหมาเล็ก
ภาพมัน